ลูกชายมาจากอุบลมาเพื่อจะมาเล่นอย่างเงี้ยเล่นโยโย่แลนด์เนี้ยโอ้โหตายกู ชอบจังเลยไอโยไอเนี่ย ใช่ไหม ชอบจังเลยลูกชายเรา ชอบจังเลย ชายชอบจังเลย จะชอบอะไรหนาวะ มาจากอุบลเพื่อมาเล่นอย่างเงี้ยไปเล่น เอ๊ะ ขอดีๆสิได้เห็น วันนี้ทำอะไร มาโยโย่แลนด์เหรอ โอ้ย รักมากเลยโยโย่แลนด์เนี่ย กลับมาครับ มาได้ยังไงป้าก็เซอร์ไพรส์มาก โอ้ยลูกชายสุดหล่อ ขับรถมา700 โลเพื่อจะมาเล่นโยโย่แลนด์ ป๊าป๊าก็ยังไม่ให้อยากมาตอนนี้เพราะว่ามันติดภาระหลายเรื่องแต่ว่ามาแล้วก็ต้องมาเล่นละ เล่นทั้งวันเลยนะวันนี้นะโอเคไหม แล้วเปียโนจะเอาไหม แล้วใครจะรับเปียโนอยู่ที่บ้าน มีใครอยู่ที่บ้านไหม เนี่ยปัญหามันอยู่นี่แหละ ชายหล่อไหม เอ้ยทำไมลูกชายมันหล่อเนี่ยหล่อไหมลูก แล้วหนูเขียนภาษาไทยได้ยัง หนูต้องตั้งใจเรียนนะแล้ว iPad ได้ใช้อยู่ไหม ชอบไหม โอเค ใช่ ติดลอกตรงไหน ไป เรียนถึงเวลาแล้ว ขับรถมา700 โลเพื่อจะมาลูกมาเล่น รถไฟบ้านบอล บ้าตาย ป๊าป๊ากำลังวางแผนว่าจะให้มาเมื่อไหร่เลยกำลังเคลียร์คิวงานเอามาก็มา ฮะ ปวดหัว ปวดหัวจริงๆ สุดยอดคุณแม่ number one ของคุณแม่ในประเทศนี้เลยให้รางวัลเลย คุณแม่คนสวยมารอลูกชายสองคนดู เจ้าเมืองมิน เอ๊ะสนุกไหมลูกมินสนุกไหมลูก สนุกจังเลย มาเพื่อนี้เหรอ แค่นี้ เจ้าเมือง ดู สามแม่ลูก มาเพื่อ ฮะ มากรุงเทพเพื่ออะไรเนี่ย มานี่มานี่มานี่ เจ้าเมืองเจ้าเมือง คุณแม่มองกล้องดิ เจ้าเมืองเจ้ามิน มิน เอ๊เจ้าเมือง มองกล้องดิอร่อยไหม ตอนนี้ก็คือเรา มากินข้าวกลางห้างนะครับ ครั้งแรกของการกินข้าวนะครับมิติใหม่ของการกินข้าวกลางห้างโอเคคุณแม่อร่อยไหม ยังไงจามินอร่อยไหมลูก อร่อย นี่ครับบรรยากาศกินข้าวกลางห้างซีคอนสแควร์นะมีสาวๆสวยๆด้วยนะโอ้ยนางฟ้าโอ้อันนี้โอ้ยนางมาร <laughs> วันนี้สุดหล่อของป๊าทั้งคู่เลยนะ โอ้ยนางฟ้าอยู่ตรงนี้นี่นางฟ้าเลยนะเนี่ย สวยมากเลยครับ นางฟ้าหันมาปุ๊บเจอนางมาร ไม่เป็นไรนางมารนะ
จะเป็นนางมาร
รักนางมารไหมลูก นางฟ้าอยู่นู่นนางมารอยู่นี่โอเค ความภูมิใจของเราไปพาไอ้สองตัวนั้นมา โอเคมามามา ดูเขาสนุกกันใหญ่เลยครับ ก็ มาแล้วก็ต้องมา กิน นะ มากินร้านโปรดที่กินประจำประจำกันตั้งแต่ไอ้ตัว โตอยู่ในท้องมาถึงไอ้ตัวเล็ก นะ จนพนักงานจำได้หมดแล้วเนี่ยว่ามากินอะไรที่เดิมอร่อย นานๆกินทีอร่อยมากเลยเจ้าเมืองอร่อยไหมลูก
สายแตงโมอีก ไม่พอ ป๊าป๊าเอาช้อนมะเขือเทศหน่อย เอามะเขือเทศหนูแล้ว
อะไรลูก
ป๊าป๊า
อะไรหมด ฉีดโบท็อก ฉีดโบท็อก ป๊าป๊าฉีดโบท็อก เจ้าเมือง ป้าเมือง ป๊าป๊าฉีดโบท็อกหล่อเลยป๊าป๊าจะหล่อเลย นะ มาเซเว่น ไปไปจ่ายตังค์ไปเดี๋ยวแม่รอ โอเคมา มินมา
ไปจ่ายตังค์ก่อนเลย
ใช่ไหมโอเคมา